อันนี้อันนี้ก็ถือว่าสำเร็จเรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะนี่อ่อมบักหอยมียายเดือนแล้วแล้วบาดนี้เป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง หญ้าฟักก้นบักหอย <laughs> จังน้อยมียายเดือนก็สิไปเก็บผักมาใส่อ่อมเด้อบาดนี้ได้แล้วดอกแค่ใส่กระตาพ่อแล้วซ้ำนี่ไปเอาโตไหม อันนี้ผักตำลึงพี่น้อง ผักตำลึงแม่เดือน แม่เดือนกับพ่อแน่แล้วนี่แม่เดือนก็สิไปเอาผักอีตู้บาดนี่เอาผักอีตู้บาดนี่ มาผ่อผัก ผักอีปู ผักสะระแหน่หั่นล่ะพี่น้องเอ้ยพี่น้องเบิ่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 งโอ้ยไปต่อก่อนเด้อสิบ่ได้ง่ายพ่อบักเขือเทศก็เก็บบักเขือเทศสันได้บัดนี้ฮอดแล้วฮอดต้นผักอีตูล่ะพี่น้อง อ่อมบักหอยอ่อมที่รักสันนะพี่น้อง ขากลับเมื่อฮอด เฮือนก็สิเบิ่งซะก่อนว่ามันสิได้อีหยังอีกบ่พี่น้องเอ้ย พ่อยอดผักหวานอ่อนๆจัดมาเก็บใส่กันเด้อพี่น้องอ่อมใส่กันไปเลยนี่ผู้เฒ่ามักหลายผักหวานอันนี้กินบ่ได้เด้อพี่น้องไม้ประดับเห็นยอดๆว่าสิมาเก็บของแม่ยายเดือนกินบ่ได้กินบ่ได้ตัวนี้ ไปไปบาดนี้อ้าวได้ใส่กระตาอีกแล้วบาดนี้เฮาก็สิพอแล้วเด้บาดนี้เหลือแต่ว่าสิใส่บักพริกบ่ใส่ก็ใส่เป็นหน่วยเด้บาดนี้คันใส่ตามพอดีแม่ยายเฒ่าอ้าปากจ่องปองกินบ่ได้ซะแล้วบาดนี้ ฮอดแล้วฮอดแค่แม่ยายเฒ่าละ แม่เฒ่าก็สิเด็ดคือเก่าได้บาดนี้บ่อยได้เวียกอย่างไงล่ะพี่น้องเอ้ยว่าแล้วแม่ยายเดือนก็สิหนีไปใส่ข้าวเบื่อนี่ นี่ตั้งกระทะแล้วเอาเข้ามาพ่อใหญ่ ซะก่อน กว่าไปกว่าไปเดี๋ยวให้มันเหลืองซะก่อนจ้ะ หม้อข้าวก็ข้างใส่กันไว้เลยเฮี้ยงกันลองซองพี่น้องเดี๋ยวมันเหลืองแล้วแม่ยายเดือนจะเอามาให้เบิ่งอีกเทื่อนึงเนาะ เหลืองแล้วพี่น้องเหลืองแล้วบาดนี้ เหลืองแล้วโอ้อยู่นี่สากะลี่ได้มันสงสัยมันสิเมื่อย เอาไปนำกันเด้อเจ้าอย่าวิ่งนำข่อยเด้อ ลองคลิปเช้าได้งานหลายลองคลิปสายได้งานน้อยเพิ่นว่าพี่น้องเอ้ยมามามาตำข้าวคั่วข้าวเบือซอยมีเดือนเด้อ อุ้ยเบิ่งพี่น้องแหลกก็ได้บาทนี่ ตำแหลกแล้วข้าวเบือ บาทนี้แม่เดือนก็สิได้ตะไคร้มาแล้วพี่น้อง บางหันลืม ลืมเอาตะไคร้นี่ ผู้ลางคนก็สิมักใส่ผู้ลางคนก็สิบ่มักใส่เด้อใบประกรูดคันแม่เดือนแม่เดือนก็มัก มันได้สดสดกินลงไปเลยจังซี่นะ เหลือจังซี่อยากถิ่มใส่ก็ถิ่มใส่ตามใจเจ้าของบาดนี้แม่เดือนก็สิทำการตำบาดแม่เดือนก็สิหั่นหั่นหั่นจักหน่อย แม่ก็ใส่บาดนี้ ก็ได้ตามจำนวนละเนาะบาดนี้ได้ของเครื่องปรุงเข้ามาแล้วก็ติดไฟซะและคือเฮาตำแล้วเนาะ เฮาก็ลงหม้อไว้โลดใส่ละเอียดแห้งได้พี่น้องคันละเอียดแห้งมันก็สิเป็นเอเล่ขาดบ่ได้คืออีหยังพี่น้องเดี๋ยวแม่ยายเดือนไปเอามาให้เบิ่ง อีหยังวะ <laughs> มาแล้วพวงสิเดือดแล้วพี่น้อง พี่น้องสิเห็นน้ำข่อยบ่ นี่ ใกล้สิเดือดแล้วพี่น้องใกล้แล้วใกล้แล้วบาดนี้แม่เดือนก็สิวางข้าวคั่วลงไปก่อน ปลาแดกนี่ก็ของแม่เดือนเองดอก เฮ็ดเอง กะทากะว่า มันน้ำต้มเฮามันสุกพุ่นละเฮาจังทิ่มบักหอยลงคันทิ่มบักหอยลงดนๆบาดนี้ มันสิหดพี่น้องคือกันล่ะประเภทหอยคือกันล่ะกับเป็นพวกหอยแครงหอยหยังนี่เนาะเฮาคันเฮาลวกถึงน่ะ มันก็สิหดเบิดบ่ได้กินจ้อยเนื้อมันน่ะอันนี้คืออ่อมเฮาสิบ่ได้ใส่นัว ขาดบ่ได้คือกันนี่ มันจะบ่เข้มข้น บาดนี้แม่เดือนสิใส่ ผงนัว ใส่หลายแซ่บหลายใส่น้อยแซ่บน้อย หอยนี่ล้างแล้วล้างแล้วงมเมื่อวานนี่มาขังไว้คืนนึง มันจังอันบ่มีขี้ดิน อืม ลงไปพี่น้องลงไปครับ เออพี่น้อง บักหอยก็ลงไปและล่ะอิหยังก็ลงไปและล่ะ <laughs> บ่ทันกันตามขั้นตอนเนาะพี่น้องเนาะ นี่นี่ อ่อมบักหอยแม่ยายเดือน อันนี้อันนี้ก็ถือว่าสำเร็จเรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะนี่อ่อมบักหอยแม่ยายเดือนแล้วแล้วบาดนี้เป็นตาแซ่บบ่พี่น้องบาดนี้ เนี่ยเนี่ยเนี่ยมาเด้อมาเด้อพี่น้องเรียบร้อยโรงเรียนจีนซะละบัดนี้